สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้บรรยากาศวันหยุดที่อากาศหนาวๆนะคะ
วันนี้
พาไปเที่ยวที่ร้อยไร่ ร้อยไร่เป็นแหล่ง เกษตรของราชภัฏนครราชสีมานะคะ อยู่ที่โคราชค่ะ ที่นี่ก็จะมีทุ่งคอสมอสเป็นทุ่งใหญ่สวยมากเลยนะคะ กับบรรยากาศลมหนาวพัดมา ดอกคอสมอสก็เบ่งบานเต็มที่ค่ะ มีหลากหลายสี สีขาว สีชมพู สีบานเย็น สดใสกันทั้งทุ่งเลย อยู่ใกล้ๆนะคะ เดินทางสะดวก ไปพบกับความสวยงามที่ทุ่งคอสมอสที่นี่ เดินทางสะดวกใกล้ตัวเมืองโคราชค่ะ เชิญชมนะคะ สวยงามมาก บรรยากาศฟินสุดๆเลยค่ะ พาครอบครัวหรือคนรักมาเที่ยวได้เลยค่ะที่นี่ ทุ่งคอสมอสสวยงามมาก ฟินๆเลยกัน